ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นี้ก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็ใกล้ๆซอย2นะครับ ใกล้ๆซอย2ทางไปซอย2ซอย3นะครับ อยู่ ใกล้ๆวัดครับวัดซอย2ครับผม ครับวันนี้ก็ออกหมายก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับ ครับว่าจะใส่นี่ครับ ว่าจะใส่ต้นนี้ครับผม นะครับข้างคลองนะครับ เอาพะเนียดใส่ก่อนนะครับ วันนี้ก็เอามา2ต่อนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม นี่ครับเอามา2ต่อครับ นกพะเนียดกับนกหลักครับ เดี๋ยว จะไปใส่ตรง นี้ครับพุ่มนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับผมใส่ตรงนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผม ไปใส่นก หลักอีกครับผม ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนครับ นกเข้าอยู่ครับเข้า ตรงพะเนียดครับแต่ว่า มันไม่โดดเข้าไปหาใกล้ๆครับ อยู่ต้นอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ ทำท่าเหมือนจะสู้ครับผม แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปต้นที่ใส่ครับมันไปเกาะอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับเอาลงมากินข้าว ให้มันกินข้าวกันครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ใหม่ครับผม เดี๋ยวจะใส่ทั้งสองเลยครับใส่ พะเนียดหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวเอาไอ้ สายด่วนใส่ใต้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกครับผม นกต่อหญ้าครับผมช่วงนี้มันเริ่มเข้าฝูงครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกครับผม เมื่อกี้เซียนหมิวก็ตามมาใส่ด้วยครับผม นะครับไปทางนู้นครับ จะใส่อยู่ฝั่งนู้นครับผม ผมใส่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับหยิบมันครับ นี่ครับ มาใส่เอาไว้สับครับผม มาลุ้นครับว่ามันจะลงหรือเปล่าครับ โอ้ ลงมาคู ไม่มีติดบ่วงเลยครับ เดินออกไปนู่นครับผม โอ้ ฉลาดนะนกนี้ ใส่ดูอีกครับ เผื่อมันลงอีกครับผม ลองดูอีกนิดนึงครับผม รู้มันบินออกตั้งแต่ตอนไหนครับ มันก็ใส่อยู่ต้นนู้นครับ ไม่รู้มัน ตื่นอะไรครับ ไม่ขันเลยครับ นกป่าก็อยู่นะครับอยู่ตรงต้นนะครับ อยู่ต้นเดียวกันนะครับ นกต่อก็หยุดไปเฉยๆเลยครับผม ไม่รู้มันเห็นอะไรครับ ไม่ทำเลยครับ นกป่าก็เกาะอยู่เฉยเลยครับผม เซียนหมิวก็มาจอดอยู่ตรงข้างๆโพนนะครับ ใส่อยู่ตรงนี้ครับ นกป่าเข้าแล้วครับของเซียนหมิว นกป่าเข้าพเนียดแล้วครับ นะครับทำใส่กันครับ ของผมหยุดไปเฉยๆแล้วครับ นกป่าก็อยู่ต้นยังไม่ทำเอาแล้วครับ หยุดไปเฉยๆเลยครับผม สายด่วนก็ใส่อยู่ที่เก่าครับ เข้าแล้วก็ ไม่รู้มันเดินยังไงครับมันเดินอ้อมบ่วงครับผม โอ้ มาดูในคลิปเดินอ้อมบ่วงครับไม่เดินตัดบ่วงครับผม ผมตั้งกล้องใกล้ไปหน่อยครับเลยมองไม่เห็นนกป่าครับผม นกป่ามันเดินห่างครับผม เดิน อ้อมบ่วงครับเดินห่าง เลยมองไม่เห็นนกต่อไอ้นกป่านะครับ เห็นแต่นกต่อครับ คูหัวพงกพงกอยู่ครับผม โอ้ คูไปคูมามันเดิน ออกครับ ไปหาตัวเมียครับตัวเมียลงตามครับผม เข้าใกล้ครับ เดินห่างๆครับผม นกป่าก็ไม่ลงครับ เริ่มจะหนีกันหมดแล้วครับ เหลือแต่นกต่อขันครับไอ้สายด่วนครับ ตัวเมียบินออกมันก็บินตามตัวเมียไปครับผมมันไม่เข้ามาอีกเลยครับ จะไม่เข้าแล้วครับผม มีโอกาสลงก็ เดินห่างครับ เดินห่างจนออก นอก กล้องเลยครับผม ไม่เห็นเลยครับ เสียดายครับผม ทำดีด้วยครับเสียงเล็กครับผม ครับเสียงนิ้วก็เก็บเหมือนกันครับ น่าจะไม่ เข้าใกล้ พะเนียดนะครับ นี่ครับ เห็นครับเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม นี่ครับผมเก็บแล้วครับ โอ้ไม่ได้แต้มนะครับวันนี้ ร้อนก็ร้อนครับ นกก็ร้อน คนต่อก็ร้อน <laughs> นี่ครับผม เก็บแล้วครับ นี่ครับเซียนนิ้ว
เอานกดินจัดการ
ได้หนึ่งแต้มครับ เซียนนิ้วได้หนึ่งแต้มไอ้ ใส่พะเนียดหรือใส่ดิน
ไหนนกดิน
เซียนนิ้วได้นกดินครับผม
เอาหลังแล้ว
นี่ครับผม
เข้าว่าง
ได้หนึ่งแต้มครับเซียนหมิว ผมไม่ได้เลยครับ ลงก็ไม่ติดครับ
แล้วขี่ผ่านมาเห็น
นี่ครับของเซียนหมิวใส่อยู่ตรงนู้นครับนกดิน นี่ครับ จะมองเห็นเปล่าครับ ใกล้ๆทางครับ นี่ครับผมเย็นแล้วครับก็ เก็บแล้วครับ เก็บมาแล้วครับเซียนหมิวก็ กลับแล้วครับผม ได้หนึ่งแต้มครับเซียนหมิว ผมก็ ไม่ได้ครับได้แต่ลุ้นครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ